โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับSaen Fishing ครับ ก็วันนี้ผมมาขึ้นมาตกปลานะฮะ เช้ามืดเนาะ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงเช้า ขึ้นมาตกปลาเล็ก ตกเคโลไม่ได้ตัวทุกคน ตกหน้าดินแล้วกันฮะ พอดีผมมีกุ้งมาหน่อยเนาะ ก็เช้าฮะ ลองตกหน้าดินดูนะฮะ อือฮึเช้าเช้าอย่างนี้น่าจะมีสลิดเยอะ ปลาสลิดเยอะแน่นอน ลองดูนะทุกคน ยามเช้า ที่ใต้สะพาน อยากได้กุ้งเป็นมากเลยเนี่ย กุ้งกุ้งฝอย หมดเลย โอ้ปลาเร็วเนี่ย
ไม่เป็น
<laughs> ดู ดูกุ้งดูปลาพี่ดิ
เฮ้ย พี่ตกปลาเล็กเลยเนี่ย
เออตก
ปลาอะไรนะ
ไอ้อมไข่เนี่ยเนี่ยตัวไอ้เก่าได้นะตัวเนี้ยปลาเนี่ย
หนูรู้แล้ว
ทำไอ้เก่าได้
เอ้า ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพ่อหนูใช้กุ้งนะ
เออกุ้งเป็นแล้ว
พี่พี่พี่ใช้ตะขอเบอร์อะไรนะ
เบอร์ห้าเองตกปลา
หนูใช้เบอร์เจ็ดได้ไหม
พี่ใช้เบอร์ห้าเพราะว่าได้ได้ พี่ตกปลาขี้ตังปลากับมันไม่เจอเลยเนี่ย อยู่ครับ เอ้าหลุด อย่างวะ อืมหลุดได้ไงวะ หลุดได้ไงวะ อ๋อ โอ้ย ใจคอนี่ ไปอย่างวะเนี่ย โอ้ ใจเกิน แชร์คนนี้มีอีกไหมเนี่ย อืมไม่อยู่ฮะ ตอดตอด เหยี่ยวหมดเลย น่าจะปลาสลิด
มาตกกับพี่เขาดีกว่า
นะ <laughs> ปลาสลิด
สลิดเล็กกันหรอ
ใช่ ต้องเอาเบ็ดเล็ก
ปกติหนูใช้เบ็ดเบ็ดโซ่กับตกแต่สลิด
ๆเหรอ
ไอใหญ่อยู่นะไม่ได้เล็กมาก
ตัวใหญ่มันจะเข้าช่วงช่วงช่วงกลางวันอะเยอะ ช่วงเช้ามีตัวเล็กๆ
พี่กันมาตรงไหน
เนี่ยต้องรู้นะนะนั่นแหละยอด
อ๋อหนูรู้นี่
นั่นแหละระวังสาว เฮ้ยใจเย็นๆเฮ้ย
ไม่รู้จะ
เออ มันเอาเหยื่อไปกิน
ไม่ต้องมาใส่แล้วหนูมาเลย
ฮะ
เฮ้ยตัวต่อเยอะเลยนะ
ต่อไหม ไอ้นี่ไงสลิดเยอะ
แต่ไม่กล้าวัด
ยังตอดพี่เลยเนี่ย เนี่ยมันตอดแล้วเนี่ย
สอง
เฮ้ยตอดแรงๆนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สลิดแล้ว น่าจะเมเก่าเล็กๆอ่าอ่า โอ้ยตอดตอด โอ้เหยี่ยวหมดแล้วเนี่ย นั่นไง <laughs>
ไม่เหลือแล้วของหนูก็น่านี่
เรายังอยู่หน่อย เฮ้ย เจิน ลองผ่านไกลตะกั่วหนูลูกใหญ่ไปน่ะ
เหรอ
ใช่ใหญ่ไป
ไม่มีลูกเล็กไม่ได้เอามาเลย
เนาะ ไปตอดอีกแล้ว เหมือนสลิด อืมโดนนะ โอ้ยปลาอะไรเนี่ย <laughs> ปลาเมื่อกี้เบื่อเมื่อกี้เนี่ย เหมือนเมื่อกี้เนี่ย
มีข้างลายเปล่า
คุณเรียก หืม ไม่ใช่ข้างลายคุณเรียกปลาอะไรมันจำไม่ได้ ปลาพวกนี้มีแต่เกล็ดไม่มีเนื้อ โอ้ได้มาสามแต้ม
ไม่โดนอีกแล้ว
ไม่โดนหรอ เดี๋ยวปล่อยทิ้งก่อน ไป ก็สนุกอยู่นะ เออทีเดียว ตอดไหม
ไม่มีต่อ
ไม่ตะกวนลูกใหญ่ไปแล้วเวลาปลาตอดไม่รู้สึกอะไร
เหรอ
ใช่ต้องตะกวนเล็กๆ
ใช้อะไรแทนได้บ้าง
อืม เงียบจัง ตีไปข้างนอกเหรอ
ยันไม่กินละ
เอ้ยเดี๋ยวมากิน ไปโยนให้ดู ไอ้เกาสักสองโลเลย
เหรอ
<laughs> มันไม่ได้หรอกคันเล็ก ใจมันเล็ก
สอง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 
สองขีดได้อยู่
พ่อพ่อหนูได้สองขีดกว่าสองตัวเลย
เหรอ
แต่กินน้ำคงโคมเลย
กินกุ้งปิ่นใช่ไหมเอาเราตกน้ำ
มันได้กระพงมาตัวนึง
อุ้ย
เดียวแป๊บเดียวหมด
ปลาสลิดมาเยอะ เกิน ยังไม่เจอปลาไอ้กาบ ขี้ตังอะเนาะ
เขาใช้เหยื่ออะไรกันตกกัน
อ๋อเขาน่าจะใช้เหยื่อปิ่นแล้ว ก็วานเฮ
เอาจากแห่
ใช่ ติดเอ้าติด <laughs> เกิด
ไปใหญ่กินแล้วพี่
ติดเสาดิ ฝรั่งอาจจะมีทำไงเนี่ย
ตัว ตัวแรกของหนูตัวเบิ่มเลย
เหรอ
แต่ มีพี่เขามาเพื่อนมาบอกว่ามันโดนทิ่มมาปวดแล้วก็มีพี่ลงมาเขาก็มาปลดให้
เกิน
เขาบอกว่าข้างบนเราข้างล่างอะเจ็บ
โดนอันไหนก็เจ็บหมดแหละไอ้เนี่ย โอ้ยเหยื่อชิ้นสุดท้าย ก่อนจะกลับบ้าน ขอไอ้เก่าสักตัวดิ ไอ้เก่าไอ้เก่า จะสามขีดพอ ตัวละสามขีดพอ
อุ้ยตัวใหญ่นะ
สามขีดนะ ไม่ใหญ่หรอกสามขีดอะ ถ้าป่องแป้ง น้ำไม่ใส่น้ำขุ่นๆเนี่ย
อืม
อือ โอ้ยลูกไปนี่เยอะก็หมด สลิดนี่น่ากลัวนะเอ้ยน่าเบื่อเนาะ
มาให้อาหารปลาเลย
อืม มันปลาสลิดมันมันฟูงมันใหญ่ไง พอเยอะลงไปแค่สองชิ้นอย่างเงี้ยมันแย่งกินหมด แล้วปากมันเล็กนิดเดียวเอง อืมไอเก่าไปไหนหมดวะเนี่ย เดี๋ยวไม่เจอไอเก่าเลยวันนี้
ตกได้เก่าไงกันพี่วันนี้
ฮะ
วันนี้ยังไม่ได้เก่าเลย
ยังไม่เจอไอเก่าเลยวันเนี้ย ได้แต่เสา ติดแต่เสา เดี๋ยวมันตอดอยู่นะ ไว้ตอดตอด ตอดอย่างนี้บอกเลยสลิด แล้วก็เยอะก็หมด ดูสิเหยื่อเห็นไหม
หมด
หมดเลี่ยมเลย เหยื่อหมดแล้วจ้า
มา
อยู่ไหม
ไม่อยู่
เฮ้ยตอดตอด เฮ้ยตอด
หนักนะพี่ หรือว่าไม่ใช่สลิดเลยอะ
เฮ้ย สลิดนั่นแหละ ข้ามพี่ไปมาออนไง เอ้ยโอ้ ติด <laughs> กลับบ้านดีกว่าไปหมดแล้วเหยื่อ ไว้อ้าวสุดท้ายมันก็ไม่หลุดหลุดวะ
ไม่ได้ติดตัวนะเนี่ย
เฮ้ยขาดเลยหยุดโด
ขาดไปตะขอ
ไปกลับบ้านแล้ววันนี้ เจอกันพรุ่งนี้